แซ่บสนั่นจอแซ่บสนั่นจอ
แซ่บ สวย ช่วงแซ่บสวยรวยเสน่ห์
เย้
เย้
กลับมาแล้วค่ะกับช่วงแซ่บสวยรวยเสน่ห์คุณผู้ชมค่ะหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เราเห็นมานานมากๆวุ้นเส้นค่ะ
อื ม
เมื่อก่อนเนี่ยเธออาจจะดูอวบๆนิดนึงแต่ตอนนี้ทำไมหุ่นเธอถึงแซ่บทำไมหุ่นถึง
โอ้โห
firm ทั้งที่สามีสุดที่รักเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมาก เรามีเคล็ดลับในการดูแลทรวดทรงองค์เอวจากวุ้นเส้นมาฝากคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนนะคะ
ครับ
คุณนุกแล้วก็คุณน้ำค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โอ้ยคุณน้ำเจอทีไรก็แบบสวยขึ้นสวยขึ้นผ่องขึ้นแล้วก็
แล้วนกล่ะคะ
ทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็เล็กลงไปหมดเลยทุกส่วนดูกระชับดูกระชับทุก
ไม่ยอมไม่ยอม
ใช่แล้วค่ะนุกต้องบอกก่อนนะคะ
คนเลย
ว่าวันนี้เราสองคนจะมาเปิดเผยเคล็ดลับของวุ้นเส้นนะคะ
ครับ
ที่เธอบอกว่าไม่บอกไม่บอกไม่บอกวันนี้ขอบอกเองเลยว่าวุ้นเส้นใช้เคล็ดลับนี้ค่ะ
โอ้
ก่อนแต่งงานแค่ 3 เดือน น้ำหนักลงไป 12 กิโลได้
โห
อยากเห็นรูปไหมมีรูปมาฝากด้วยรูปแรกนะคะโอ้โหแขนเรียวขาเรียวเอวเล็ก
ครับโอ
ค่ะ
กับโฆษณาตัว้ใหม่นะคะ ที่สำคัญคือตอนนี้วุ้นเส้นแค่รวบผมตึงก็สวยเป๊ะ
ครับ
จริง
เมื่อก่อนพูดถึงวุ้นเส้นต้องนึกถึงทรงผมแบบยีตีโป่งปิดแก้ม
จริงใช่
ปัจจุบันคือเธอหน้าเรียวมาก ชาคริตเองเลยบอกว่าชอบหุ่นแซ่บๆแบบนี้ หึงมากห่วงมาก และเคล็ดลับนี้เองค่ะนุกบอกเลยนะคะว่าตัวนุกเองก็ใช้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เวลาแค่ 3 เดือนนะคะ ลงไปถึง 18 กิโล
โอ้ เวอร์เปล่า
ลงเยอะกว่าพี่วุ้นอีก
จริงๆ จะบอกให้ว่า 18 กิโลนี่คือยังไงรู้ไหมคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กเหมือนกัน เหมือนกับวุ้นเส้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
แขนใหญ่ขาใหญ่ เพราะว่าระบบเผาผลาญเสีย
อ๋อ
ที่สำคัญคือเราอ้วนเพราะอายุเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ จะบอกว่าสิ่งแรกที่ออกเลยหน้ากลมบล็อกอย่างนี้ในรูปเลยกลมบล็อกหน้าเนอบานดังเดิงแมบ
ครับ โอ้
โอ้โห
เพื่อนไม่เจอกันนานก็ถึงขั้นจำกันไม่ได้ไม่ทักไม่ทายกันเลย
ครับผม
และยังไม่พอค่ะ ต้นแขนที่เคยเรียวๆเล็ก ๆ แบบนี้กลับกลายเป็นแขนที่ล่ำ
อ่ะ
โห
ตันหนา
โอ้โห
อยากจะบอกว่าตอนนั้นเสื้อมีแขนใส่ไม่ได้เพราะว่าใส่ปุ๊บรักแร้ติดยกแขนติดอึดอึดอึดนะคะ
ครับ โอ้โห
และยังไม่พอค่ะบวกแขนปุ๊บนะคะ แขนกระเพื่อมเหมือนมีปีก มีเซลลูไลท์แล้วชุดสีดำหลายคนบอกว่าก็ใส่ชุดดำสิ
ครับ
อ่ะ
ครับ
กลายเป็นว่าชุดสีดำที่ใส่ให้เห็นนะคะ เหมือนกับงูเหลือมเขมือบหมาเข้าไป
ครับผมไว้
พุงก็ปริ้นเหนียงก็ออกหนอกก็มาค่ะ ที่
ครับ
โอ้โห
สำคัญคือต้นขาล่ำมาก
โอ
ต้นขาตอนนั้นเราเดินปุ๊บขาก็เบียดกัน
้
โอ้โอ้
อยู่ดีๆ
ครับ
แต่ว่าผู้ชายแฟนเราเองนี่แหละ เดินตามหลังแล้วบอกนุกเลยว่า เธอขอร้องเหอะอย่าใส่สั้นเลย
ครับ
ฉันเดินตามปุ๊บฉันสะเทือนใจมากๆเลยเปล่าสะเทือนใจในเซลลูไลท์
ห่วงเหรอ
โอ
โอ้โ
เขาเห็นเราปุ๊บ
้
ห
เซลลูไลท์เขย่ากระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมมันขยุกขยุยบอกว่า
เออ
อย่าใส่สั้นเถอะถ้าไม่ผอมจริงไม่ firm จริงนะฉันเห็นแล้วฉันสะเทือนใจมากๆเลย เลยบอกว่าขอลองลดน้ำหนักเถอะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยตัวเราเท่ากันแล้ว
ครับ วาย
แล้วกลายเป็นว่ามีแต่คนทักฉันว่าพาพี่สาวมาหรอ พาใครมาด้วย
พาแม่มาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเครียดมากตอนนั้นนะคะ
โอ
เอ้อ
พูดเลยว่าอยากผอมอดข้าวประท้วงค่ะกลางวันกินให้น้อย
<laughs> ครับผม
โห
ตอนเย็นหิวหิว
แล้วทำไงอ่ะ
บางคนบอกอดข้าวเย็นสิตอนเย็นงดแป้งกลางคืนก่อนนอนก็คุยตู้เย็นหิวโหยอาหารมากๆ
อืม
ครับ
กลับกลายเป็นว่า yoyo effect จากการอดอาหารนะคะคือตอนนั้นน้ำหนักค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น60
อ๋อ
กว่าๆแล้ว
ครับ
กลายเป็นว่าทำยังไงดีอยากผอมอ่ะ ก็เลยคิดเอาเองว่าตอนนี้ฉันจะผอมให้ได้กินให้อิ่มกินให้ตื้อด้วยความโมโหเสร็จแล้ว
ครับ
ถึงคอยเลยค่ะล้วงคออาเจียนออกมา
โอ
โ
กินปุ๊บ
้
หย
ล้วงปั๊บบุฟเฟ่ก็ไม่ห่วงล้วงไปล้วงมาค่ะน้ำหนักลงแค่โล2โลแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อน
ย ครับ
เรอปุ๊บเป็นอาเจียนออกมาก้มหยิบเสาะของอ้วกพุ่งมาเลยหลังๆมานะคะกลับกลายเป็นว่าเสียงแหบถาวรจากการล้วงคออาเจียน
โอ้ย โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะ
คุณหมอบอกเลยนะคะว่าถ้าไม่หยุดทำเป็นมะเร็งกล่องเสียงได้เพราะว่ากดจากท้องมากัดคอ
อ๋อเหรอ
หลังจากนั้นปุ๊บก็เปลี่ยนวิธีการค่ะเขาคิดเอาเองว่านะคะเราจะต้องขับถ่ายออกมาเพราะว่าถ่ายปุ๊บหน้าท้องจะ
ครับ
firm
เออ
ครับ
พุงจะหาย
จริง ค่ะ
เออ
กินยาระบายก่อนนอนกินไปกินมาเสพติดยาระบาย
โอ
ยังไงคะ
ไม่กินก็ไม่ถ่ายต้องเพิ่มปริมาณยาหลังๆมานะคะคุณเชื่อไหมคะว่าถ่ายเองไม่เป็นค่ะต้องพึ่งยาระบายตลอดเลยจนคิดเอาเองว่าทำยังไงดีเนี่ยฤทธิ์สีดวงก็จะถามหาถ่ายเองก็ไม่ได้ต้องใช้
้ ครับ
อืม
ยาสวนนะคะคุณหมอเลยบอกว่านะคะถ้าไม่หยุดทำค่ะคุณจะเป็นโรคลำไส้อัมพาต
วาย
อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
หลังจากนั้นแล้วเราก็คิดในใจว่าอยากผอมกันอยากผอมของเราเนี่ยทำให้เราระบบเผาผลาญเสียระบบขับถ่ายเสียหมดเลย
ครับ
ค่ะ
เห็นวุ้นเส้นใน IG นับวันยิ่งผอมยิ่งสวย
จริง
และวิกระปุกนี้วางอยู่กับโฆษณาตัวแรกของเขา The Secret Plus สงสัยเลยว่าวุ้นเส้นกินจริงหรือเปล่านะก็เลยตัดสินใจว่าลองเชื่อวุ้นเส้นค่ะลองซื้อมากินดูกระปุกหนึ่งนะคะกินได้เดือนหนึ่งค่ะน้ำหนักนุกนะคะจาก60กิโลกลับมาลงเหลือ52ได้
ค่ะ อู้
โอ
8 กิ้โลในเวลา1เดือน
ออกกำลังกายไหม
ออกบ้างแต่ทีนี้
อดอาหารเปล่า
ไม่อดเลยนะคะทีนี้เราตกใจอยากกินต่อเป็นคอร์สวุ้นเส้นคือวุ้นเส้นกิน3เดือนนะคะ
โอ้โหดีอ่ะ ค่ะ
เลยถาม call center ว่ากินต่อเนี่ยจะมีผลหรือเปล่านะคะเป็นโรคหรือเปล่าคำตอบคือเขาคืออาหารเสริมค่ะสกัดมาจากรากผักชิคอรี่นะคะ
ครับ ครับ
อ
psyllium seed husk แล้วก็ส้มแขกสกัดเย็นช่วย
ืม
block burn firm build
อ๋อเหรอ
ตัดสินใจกินต่อเนื่อง3เดือนเลยน้ำหนักจาก60กลับมาลงใน42ได้
โห
18กิโลในเวลา 3เดือน
โอ้
และที่สำคัญคือต้นแขนที่เคยใหญ่มากๆที่เห็นในรูปตอนนั้นนะคะต้นแขนใหญ่ประมาณรอบขาคุณฮิมคือ15นิ้ว
ยอดเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ
ณตอนนี้กลับมาเปลี่ยนไซส์ได้ค่ะเหลือเพียงแค่8นิ้วได้แน่
ครับผม โอ้โห
อุ้ย8 นิ้วจริงๆคุณผู้ชมพอเห็นเลย
ที่สำคัญนะคะรอบเอวค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
รอบเอวตอนนั้นนะคะ
ขอดูหน่อย
เชิญค่ะ
เสื้อผ้าไซส์ L น้ำหนักประมาณ60กิโล
โอ
ณตอนนั้นคือ
้
32นิ้วเท่ากับรอบอกณวันนี้เปลี่ยนไซส์ค่ะกลับมาเหลือฟรึบ
เท่าไหร่อ่ะ
23นิ้วได้แบบ firm จากไซส์
โอ้
แซ่บบ้า
L เปลี่ยนเป็นไซส์ S นะคะงูเหลือมก็ไข่หมักออกมาแล้วต้นขาเรียวลงนะคะที่สำคัญคือเคล็ดลับนี้ค่ะนุกไม่ได้ใช้เป็นคนเดียว
ครับผม ครับ
ค่ะ
ส่งต่อให้กับน้องสาวคนหนึ่งอายุต่างกัน10ปี
อ่ะ
ส่วนสูงต่างกัน10เซนน้องน้ำนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะน้ำเป็นยังไงบ้าง
ค่ะต้องบอกกันเลยว่าน้ำเนี่ยเป็นคนโครงสร้างค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะเวลาอ้วนเนี่ยแขนขามันจะออกแบบออกทั้งตัวเลยมันจะบึ้บบับมาก
เหรอเออ
แบบในรูปเลยค่ะ แบบเห็นไหมคะแบบนี้เลยอ้วน
โอ้
เรียกว่าช้างน้ำได้ไงใช่ไหมคะ
พี่ไม่จีบอ่ะถ้าเห็นแบบเนี้ย
ใช่
คือมันไม่ใช่ช้างน้ำแล้วเป็นตัวยักษ์อ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแต่ละทีเนี่ยเสื้อผ้าสวยๆมันทำมาตัวเล็กๆเราใส่เสื้อผ้าสวยๆกับเขาไม่ได้เลยที่สำคัญ
อืม
อ่า
เพื่อนเห็นเราหุ่นแบบนี้มันตั้งฉายาให้เราเลยค่ะว่าอีบึกอีทึกอียักษ์โอ้โหคำพวกนี้ได้ยินจากเพื่อนจนชินถามว่าโกรธไหมโกรธแต่หลังๆก็เรียกทีไรก็หันตลอด
โอ้โห โห
ครับ
จนวันหนึ่งใช่จนวันหนึ่งไปแอบชอบรุ่นพี่คนนึงเชื่อไหมคะไปได้ยินคำคำหนึ่งจากปากเขาเนี่ยสะเทือนใจมากเขาเรียกนะว่าน้องช้างน้ำ
ยอมรับสภาพ
วาย
คำคำนี้จากผู้ชายที่เราชอบอ่ะมันเจ็บมากอ่ะก็เลยว่าไม่ได้แล้วจะต้องผอมให้ได้
เออ
เลยไปหายาลดน้ำหนักในอินเทอร์เน็ตมากินค่ะ
ครับ
กินไปได้เดือนเดียวน้ำหนักน้ำลงไป20กิโล
โอ้
เยอะมาก
ก็น่าจะพอใจแล้วนะ
ใช่แต่ว่าเอฟเฟกต์มันรุนแรงมากคือตอนนั้นเนี่ยน้ำเรียนไม่รู้เรื่องพูดกับใครไม่รู้เรื่องเลยที่สำคัญระบบเผาผลาญเสียอีกอย่างหนึ่งจะเป็นลมตลอดเวลาก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่หยุดกินเนี่ยตายแน่ๆเลยอ่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยหยุดกินหยุดไปได้2อาทิตย์ค่ะน้ำหนักน้ำดีดไปเกือบ70โล
ครับ โอ้
โอ้ย
น้ำรู้เลยว่า yoyo effect คืออะไรตอนนั้นก็แบบอดข้าวก็ไม่ลงออกกำลังกายก็ไม่ลงจะกลับไปกินยาเราก็กลัวตายไงคะ จนไปเห็นพี่นุกในทีวีแล้วเขาใช้เคล็ดลับเดียวกับคุณวุ้นเส้น
อ๋อ
น้ำหนักเขาลงไปเป็น10 10โลน้ำเลยตัดสินใจเอาวะซื้อมาลองกินบ้างน้ำหนักน้ำลงไป22กิโลภายใน3เดือน
อืม
เอ้
ค่ะ
โอ้
ยมากกว่าพี่หนุ่มด้วย
ขออนุญาตโชว์เลยนะคะ
โชว์เลยค่ะโชว์เลยค่ะเชิญ
ใช่
จะเห็นได้ว่าขานะคะ
ค่ะโอ้
โหย
เล็กลงเห็นไหมคะเอวก็เล็กลงที่สำคัญหน้าเล็กลงด้วยตอนนี้ทำผมเปิดหน้าได้แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
นั่นแหละนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับตัวที่น้องน้ำใส่อะค่ะสกินนี่เนี่ยก็คือถ้าหากผู้
ครับ
ค่ะ
หญิงหุ่นไม่แซ่บจริงๆนะใส่ไม่ได้
ค่ะแล้วก็รูปนี้นะคะจะเป็นรูป before after จะต่างกันเห็นได้ชัดเลยว่ามันเปลี่ยนไปมาก
โอ้
นะคะ
ใช่แล้วนะคะ
เฮ้ยเอาตอนนี้ไม่เป็นไรอดีตมันผ่านแล้วปัจจุบันสวยขนาดนี้พี่อยากรู้โปรโมชั่นนี่เป็นยังไง
ใช่
นี่ต้องบอกก่อนว่าเคล็ดลับนี้นะคะวุ้นเส้นใช้แล้วลง12กิโลค่ะตัวนกเองลง18กิโลน้องน้ำลงไป
บ้างวันนี้ โอ้
22 กิโล
โอ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
้
เป็นโปรแกรม3เดือนนะคะซึ่งคุณเองจะลงกี่กิโลคะมือถือหยิบมาก่อนเลยนะคะ
หยิบมา
วันนี้เฉพาะ25คนถ้าคุณโทรติดโทรทันค่ะย้ำเลยว่าเป็นโปรแกรม3เดือนแบบที่วุ้นเส้นใช้ค่ะ1 กระปุกกินได้1เดือนราคาคือ950บาทแต่โปรแกรม3เดือนเฉพาะสำหรับ25คนนะคะถ้าคุณโทรติดที่เบอร์1577หรือ
ครับ ครับ
022900999 ค่ะและบอกว่าขอโปรแกรมวุ้นเส้นนะคะนี่เลยค่ะ3เดือนเกือบ
ครับ
3,000 บาทไม่ต้องจ่าย
ครับ
จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาท
เฮ้ย
ยังไม่พอค่ะเฉพาะ25ผู้โชคดีนี้เขามีของแถมให้ด้วยนะคะ
อะไรคะ
ถ้าคุณโทรติดโทรทันค่ะนี่เลยค่ะสร้อย Eye of Horus จากอียิปต์นะคะสร้อยนำโชคมูลค่าอีก
อืม
2,400 บาทมอบให้ฟรีๆ
โอ้โห
รวมแล้ว 4ชิ้นนี้ราคาเต็มคือ 5,400 บาทพร้อมแล้ว
ครับ
โทรเลยค่ะที่เบอร์1577หรือ 022900999 และบอกว่าขอเคล็ดลับวุ้นเส้นค่ะ
โอ้
ครับ
จาก 5,400 ไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าสร้อยเส้นนี้นะคะ เป็นสร้อยนำโชค 2,400 บาทนำเข้าจากอียิปต์ค่ะ เตรียมมาให้ 25 คนนะคะ หมอดูชื่อดังแนะนำเลยว่า ถ้าปีนี้คุณปีชง ดวงตก ความรักไม่มีนะคะ ให้ใส่ไว้สำหรับการปกป้องคุ้มครองวุ้นเส้นเองก็ใส่เป็นประจำนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับใครที่อยากได้ย้ำเลยค่ะ โทรให้ติดนะคะที่เบอร์ 1577 หรือ 022900999 เคล็ดลับนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ มีอย.มีฮาลาลนะคะ ที่สำคัญคือรางวัลนี้เลยค่ะ Thailand Trust Mark จากกระทรวงพาณิชย์มอบให้นะคะ ถ้าเกิดคุณกินแล้ว Yoyo Effect เขายินดีคืนเงิน เพราะนี่ไม่ใช่ยาค่ะ คือตัวช่วยคืออาหารเสริมนะคะ
ครับ
ที่สกัดจากธรรมชาติช่วย block burn firm build ค่ะ และนอกจากนั้นแล้วหลายคนบอกว่าเป็นแฟนคลับของ
ค่ะ
The Secret Plus
ครับ
วันนี้สั่ง 1 เซตแถมสร้อย 1 เส้น
นี่ น่ารัก
สั่ง 2 เซตนะคะ กินได้ 6 เดือนค่ะ หรือแบ่งกับเพื่อนก็ได้นะคะ รับสร้อย 2 เส้น
ครับ
แล้วยังไม่พอค่ะ
โอ้
ให้ฟรีอีก 1 ชิ้นคือผ้าห่มนาโนเนื้อนุ่ม
โอ้
โอ้ยใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาด
นะครับ
มูลค่า
ไหน
โอ้นุ่มจริง
1,500 บาทนะคะ ห่มได้ 2 คนมอบให้ฟรีๆค่ะ
ว้าวพี่ทำอะไรนี่โอ้ใหญ่
บอกนุ่ม
ไม่ใช่
มาก
จริง
ผีผ้าห่มค่ะนะคะ
นุ่มจริงๆ
ถ้าอยากได้โทรเลยค่ะที่เบอร์ 1577หรือ 022900999 เขาเตรียมมาให้ 25 สิทธิ์ 25 สายนะคะ โปรแกรม 3 เดือน ตกเดือนหนึ่งแค่ 600 กว่าบาทนะคะ ปลอดภัยค่ะ หลายคนบอกว่าลองมาหลายอย่างแล้ว อย่างนุกเองค่ะพูดเลยว่าล้วงคอก็เสียงพัง เสียงแหบเสียงแห้ง
ครับ
อย่างน้ำเองกินยาเราโยมาแล้วนะคะอันตรายมากๆเลย วันนี้โปรแกรมนี้คุ้มจริงๆค่ะนะคะ1,990 บาท แถมสร้อยด้วยนะคะรีบโทรเลยค่ะ 1577 ค่ะ
เน้นอีกทีเน้นอีกที
1577 022900999 ค่ะ
เย้
เย
สุดย้อดมากเลยคุณผู้ชมค่ะขอขอบคุณนะคะเคล็ดลับดีๆแบบนี้จากสองสาวสวยของเราด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาแซ่บกันต่อ
โทรเดี๋ยวนี้1577 1,990 บาท
แซ่บสนั่นจอแซ่บสนั่นจอ